สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สาวพรกา เขามาจอบแม่ใหญ่เนาะเขามาจอบแม่ใหญ่แม่ตู้เนาะ เป็นแม่ตู้สาวพรแม่ เฒ่าแล้วเนาะร้อยปลายปีแหละร้อยสิบสองปีแหละเด้อ ก็อยากลงลงลืมลืมๆแหละเนาะเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย
หลายๆแม่มีเหือมีแห้งเด้อ
เพิ่นไข้ ตอนนี้ก็ลูกสะใภ้หลาเพิ่นกำลังป้อนข้าวอยู่เนาะ หลานน้อยฮะก็เกิดใหม่ อืมกินข้าวกับหยังอันนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ป้อนข้าวมีใหญ่ กินข้าวก็ต้มปลา
ป้อนข้าวคนน้อย
ต้มปลาเออติมไม่แล้วเอาให้ พ ร ทิพย์ไม่แล้วเอาให้วานนี่
อืม ต้มปลานิลเออต้มใส่นั่นนี่แหละ เออผักกาดลืมเอาให้เนาะผักกาดขาวนะมาให้ต้มให้เราอีกต้มใส่ผักนั่นแหละยังมีมิตรตะหมอกตะมิน อย่าใส่สมหลาย ใส่สมน้อยๆ
เบิดแล้วบ่
อืมเอาใส่น้ำให้เรากินนั่นนี่แซ่บ แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
ไก่เจ้าข้าวอีกแล้วนะ
อืม
ไหลไปหอดผู้ใดได้
สะพอนน่ะต้มเอาปลาให้เมื่อวานนี่เนาะที่ว่า ซื้อมาแต่ปากซองหั้นแหละ ก็แบ่งมาให้เอื้อยแหน่ให้เอื้อยแบ่งให้แม่ใหญ่แหน่ อันนี้มื้อนี้สะพรก็ซื้อนมมาให้เนาะ เพิ่นกินอันใส่โอวัลติน นมมะลิขาว
เอาก็เลยสาม สามบวงสี่บวงนี่ โอ้ยเหี้ยละ
อืม มื้ออะไรไปปากซองก่อนจั่งสิไปอั่นหาซื้อแนวกินมาให้ เพิ่นก็อยากหลงๆลืมๆแหละเนาะเราก็เป็นปีนี้หลงๆลืมๆเราก็เป็นปีนี้ปีกายก็ยังจื้ออยู่เนาะละไผ
อืม
ยังรู้จักอยู่ว่างนี่ก็ว่างแลงนี่ก็ยังรู้จักอยู่เราก็เป็นหว่างเดือนนี่แหละ
อันนี้เราก็จื้อคนอยู่ เขียนข้าวมาจัก
เราก็เป็นหว่างเดือน
สดน้ำต้มเนาะ
นี่แหละต้นเดือนนี่แหละ
ขาดน้ำมันคอ
อืมเพิ่นก็เป็นแต่เฮิงแหล้วเนาะ
สดน้ำต้มแม่
สะพรก็บ่ค่อยได้มาบ่มี
สดน้ำต้ม
เวลาแหน่ก็พี่น้องเอ้ยช่วงนั้นก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานยุ่งๆยากๆแหน่ เออซื้อนมมาไว้บ่นั่นน่ะ
อืม
อืม
สนุกเพิ่นเงินฝากมาจากกรุงเทพ
ไผฝากมาให้
สนุก
เออสาวนุช
รถลูกเพอเวยอันนี้
อืม ลูกหลานเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยฝากมาให้ซื้อโอวัลตินเพราะว่าเพิ่นกินโอวัลตินกับนมพี่น้องเอ้ย แม่ตู้ก็ได้ สะพรก็ บ่ได้ค่อยเข้ามา
ก็
คันมาแต่ละเทื่อก็ยื่นให้อยู่เทื่อละร้อยเทื่อละร้อยละใดนี่แหละ
กินข้าวหลายๆมันยังมีแห้ง อีบ่ หรือยัง
พ่อเลยได้
กินหลายๆเด้อแม่เด้อ สิอันให้พ่อเขามา
เอาวะ
เส้นนะ ผมบ่ได้ซักแต่เฮิงไงนะ
เออ บ่ได้ซักแต่เฮิงแหละเราก็ได้
ท่านหมอก็บ่มา
มีแต่ให้เรากินยาบำรุงสมองแหละ
ตะกี้มีแต่ท่านหมอเขามา
วิตามินแหน่กินยาบำรุงสมองแหน่ของผู้เฒ่าต้องได้บำรุงเนาะ
โอ้ยเนี่ยก็ติดเติบไป
นมอันนั้นนะ
เนี่ยได้น้ำนะ
เขาเอิ้นนมอีสังว่านมถั่วเหลืองนั่น
เย็นแล้วเย็นแล้วกินน้ำแม่สดน้ำ
นมถั่วเหลืองกับบำรุงกระดูกผู้เฒ่าคือกันจะบำรุงสมอง อิ่มแล้วบ่บาดนี้ อืม
หลายเติบ
เจ้าจื้อเฮาอยู่แม่ เจ้าจื้อเฮาอยู่ เจ้าจื้อเฮาอยู่
ไผนี่
ก็กังโกเบิ่ง
เราบ่เห็นหู
<laughs> เอาจับกล่องให้หน่อยดู <laughs> นี่นี่จับเอง
สิจับได้ไดบาดนี้
เจ้าจื้อเฮาอยู่แม่ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สะพอนกะ เข้ามา เจาะแม่ใหญ่เนาะซื้อนมมาให้
เออ นั่งกิน
เออจื้อแล้ววะนี่
ฮานจื้อแล้วจื้อแล้ว
<laughs> อีติมเพิ่นว่า
เออ แล้วจื้อเลยว่าบาดสวดแล้วหูเมื่อแล้วก็จื้อ
เออสวัสดีเมื่อเนาะ
โอ้คงจะถาม
ยังจำได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยมานอนแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
เออ สมองดี สมองเรายังดี เช็ดปากแน่ บ่มีผ้าเช็ดชู
เคยดูดนมเหี่ยว
บ่ได้เอาผ้าเช็ดชู ผ้าเช็ดชูได้โนะอยู่เทิงเฮือนบ่โนะ เอามาเช็ดปากบ่ใหญ่แน่เนาะ
เบิ่ง เดี๋ยวว่าสิบ่จื้อเฮา
อืม
อยู่เบิดแหละ
คันจื้อแล้วสิให้ของขวัญเดี๋ยวนี้นะ
สดน้ำต้มนะ
คันบ่จื้อก็บ่ให้ของขวัญ
ป้อนให้อีแน่ติข้าวนะ กินข้าวนำเฮาแน่สิ
กินข้าวนำเฮาแน่แม่ มาสิป้อนนี่กินน้อยเดียวหนึ่ง
เอาชิ้นปลาใส่อีก
มา
ฮะ
โอ้ย
กูอิ่มเลย
กับบ่กินกับบ่กินนะ
อิ่มแล้ว เอากินให้เฮานึกว่าเฮาสิป้อนนี่
เออ
เออคำหนึ่ง
เออ
พอได้บุญได้
สิคำเดียว
เออ
คุณ
คำเดียว
คำเดียว
เออไผป้อนกับบ่กินเขาว่าอิ่มแล้ว
เนาะ เฮาบ่ได้ป้อน
นบเอาเงินนี่ไว้นบเอาเงินนี่นี่นี่ป้าได้เงินพันคุ้ยฮะใบคุ้ยฮะ
น่าน่าอีกแล้วไปค่อยหนูเอาแม่ลูก
แนมหาอีกได้
น่า
แนมเบิ่งทงอีกได้
น่าน่า
สบายดีนี่ลูกนี่สบายดีไว้ สบายดีพี่น้องไว้
โยนแม่ โยนลูก
ยังบ่เคยจักเทื่อ
นั่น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 
บ่ได้คันเขาจะเอาเงินใหายนะมันหนกก็เลยได้
สบายดี
อ
เขาจะเอาวัตืถุซะจื้อว่าจัก
ม ไผสัน
เขาเอิ้นข่อยตะกี้อีกมเนาะ
ไผสัน ไผป้อนข้าวเจ้านี่ ไผป้อนข้าวเจ้านี่ ไผป้อนข้าวเจ้านี่ผู้ป้อนข้าวนี่นะไผ
อีกมบอกเรา
คืดคืดคืด
บ่จักฮอดผู้ป้อน
เออบ่จ้างฮอดผู้ป้อน
บ่แม่นบ่ได้ยินซ้ำบ่ บาดได้ยินบาดบ่ได้ยินแล้ว
โอ้ยอีร้อย
คืดอยู่บ่จักคืดบ่ออก
ช่วงแล้วเอากินข้าวเนี่ย
แต่สะพรก็
ถามยังหน่อยจังช่วง
สิไปอันนั้นต่อเนาะสิไปหาดแม่ใหญ่เขียวต่อเนาะ สิเอาเงินไปให้แม่ใหญ่เขียวต่อ
เอาลัดเอาเอา
ต่อคลิปเดียวกันเลยเนาะ
สบายดีขอบใจเด้อซื้อนมมาให้แม่ใหญ่ขอบขอบใจอยู่ดีมีแห้ง
เอออันอันนี้ก็ นี่แหละเงิน แม่คุณอันน่ะแม่อยู่อัน
มาโมมร้อย
ฝรั่งเศสนั่นแหละเนาะสะพรก็ที่เอาไว้ใช้น่ะก็แบ่งมาซื้อเอามาซื้อนมให้แม่ใหญ่
พอแล้วได้อะ อยู่ดีมีแห้งคือกันแล้ว
อืม เอามาแบ่งซื้อนมให้แม่ใหญ่เก็บไว้ใช้พันหนึ่งหั่นแหละ
ขอบมุกขอบใจหลาย
แม่ใหญ่เพิ่นกินโอวัลตินกินนมเนาะ
ช่วยกันซื้อ
ร้อย
ร้านบอก
สิบปีแล้วได้พี่น้องเอ้ย
กำลังใจคุณ
ร้อยสิบสองปีได้บ่นะบ่าว
โอ้ร้อยเช้าเลย
โอ้
ร้อยเช้าแล้ว
ขนาดลูกยังหาสิบบาทแล้ว
อันนี้ยังหาสิบสอง
เอ อร้อยเศร้าแล้วเศร้าคือพรคิดว่าร้อยสิบสองเนาะ
ร้อยเก้าปลาย
ร้อยเช้ากว่าๆได้
อืม
ร้อยสามสิบ
เอ้าลูกกกคนเท่าไรล่ะ
ลูกโคกก็เจ็ดสิบ
แน่
หกเฮ้ย
เจ็ดสิบก็มาบวกห้าสิบที่
อืม
ขนาดลูกชายก็หลานก็
เจ็ดสิบหก
ลูกสาวกก
ของเราก็กูอันกว่าสิได้อันนี้ก็เราก็เศร้ากว่าปีเลยเนาะจึงมาได้ผัวได้ลูกเนาะ
อืมสิวางเช้ากว่าปีเออคนตะกี้คน ขนาดเช้าหาปีมันแล้วจึงได้เอาผัว
อืมเศร้าหาเศร้าหกผู้จึงได้เอาผัวคนแต่กี้เนาะ มาอีแม่ก็จนเจ็ดสิบหกเลย
อืม
ลูกสาวกก
บัด
แม่สะพรเป็นลูกสาวกกเนาะอันนี้
บัด บัดลูกชายหลาก็หาสิบสอง
ลูก ลูกชายหลาอันแม่สะพรน่ะเป็นลูกกก
สบายด
ได้อันจักคนก่อนนะบ่าว
ี สามสิบ
อันเบิดไล่เบิดทั้งผู้ย่างผู้ไป
สิบสอง สิบสองคน
สิบสองคนพี่น้อง
ลูก
ลูกลูกแม่เดียวสิบสองคน เสียจักคนเลยเสียชีวิต
หลายแต่แล้วยังจะคนยัง สี่คนห้าคน
ยังหาคนเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้ายังหา
หนึ่ง เออยังหา ไปแล้วอัน
ยังเหลือหา
ไปแล้วเจ็ดปะ
ไปแล้วเจ็ด เสียชีวิตแล้วเจ็ดคน ลูกเขาไปแล้วเจ็ดคนยังแม่แม่ยังบ่อันนั้น แม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ เพิ่นยืนได้พี่น้องเอ้ย แต่แม่เพิ่นก็ยังยืนเนาะ แต่แม่เฒ่าน่ะยังยืนหักบ่ซ้ำเนาะ
ยังแหละ
หักบ่ซ้ำเหาะแต่ร้อยปลายถึงเนาะ
ได้เช้าเหมือนกันนี่
ร้อยเศร้าบ่แม่ทวดกะ
หรือ ได้เช้า
เออ ลูกสาวละชายละก็จนเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวกกก็คือแม่แม่สาวพร
ยังยังบ่ได้เท่า ยังบ่ทัน
ยังสิได้อีกอยู่บ่ผู้หนึ่ง ลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองแล้วเนาะ
อยู่
กลางคืนน่ะก็หลายคนบ่มานอนนำ
บ่แล้ว
มีแต่ในเรือนนี้
นี่แต่
โอ้ยเราบ่ได้เป็นแยงนะมา
เออแบบว่ามามาเด็กๆน้อยๆแล้วก็เมื่อ
มาจอบแล้วก็มานอน
อืมอืม
มาหลายอยู่
เออไผก็ยากครอบครัวเรือนซานไผมันเนาะก็บ่ติกันแหละ
ตีไผ
อืม
ครอบครัวไผครอบครัวมัน
คันผู้ใดมาก็มีก็ให้ผู้บ่ได้มีก็บ่ได้ให้หั้นแหล้วตามความ
แม่นแหละ
อืมอืมเทิงเทื่อเราก็บ่รู้ว่าครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใด
เขามี
จักเขามีหรือเขาบ่มีก็บ่รู้
ซ้ำพอเพียงอะแหละคำมีก็ซอย
อืม อืม
แล้วแต่
สาวพรก็สิไปต่ออยู่เรือนแม่ใหญ่เขียวต่อเนาะ
แล้วแต่
อืมอ้าวพี่น้องตอนนี้สาวพรก็มาฮอดร้านแม่ใหญ่เขียวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อย่าเห็นยังลูกก็กระตึกอยู่ลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องดีมีแห่งพี่น้องทุกทุกท่านพี่น้องเลย
สบายดี
อืม
อืม
มาก็เห็นนางเอื้อม
มาซื้อพี่นาง
ตัวมายังนะ
เทื่อมอยู่
นางมาซื้อยังไอ้นางได้นะ
เอาอันแลเงินมาให้หั้นแหละ
เออเงินมาให้
<laughs>
ให้แม่ใหญ่เขียวบ่
แม่นเอาเงินมาให้แม่ใหญ่เขียว
แน่โอ้ยดีใจเลยแม่ใหญ่เขียวกัน
แต่ยังให้บ่เบิด
อ่าอ่าอ่า
ยังให้ครึ่งหนึ่งกลางหนึ่งก่อน
แน่ปีหน้าก็มานั่งมา ไอ้เท่าไรก็บ่ว่านะเอ้ยเขามาตักซื้อก็บ่ว่า
<laughs> อันหาแหน่ เป็นมือกล่องให้แหน่ <laughs>
เขียว
คือภาพบ่นี่
อืม
อืมอืมสบายดีอีกรอบพี่น้อง
อันบ่ได้พักแต่ว่าเจ้าบ่ได้พักบ่
บ่บ่บ่ได้พัก
โอ้
พี่นั่งขึ้นเทิงพี่
โอ้ย
อืมตับลี่ไม่ห้ำมาลูกอันเนี้ย
โดย
ลดหุ่นบ่คือหุ่นดีกว่าเก่า
เอาเงินมาให้แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
ฮะ
แบบว่าเพิ่นคือแบบคือจ่อยลงกว่าเก่าอะ
นางก็หยอดนี่นะ
อืม
ใส่ในขีดบ่จ้าจะมาหยอดนี่
ทั้งอืมใส่แนวคิดแล้วก็เจ็บแขวเจ็บข้างนี่
อืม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 
<laughs> ทั้งแนวคิดนี่ก็ปานนั้นอุกอั่งเป็นหนี้เป็นสินนี่แล้ว
อืม อืมอ่าคอยบ้างจะเบิดไปนะเลย
อืมจ่ายหกพันก่อน
อืมอืม
ยังอยู่อันยังครึ่งหนึ่ง
นั่นคือหนึ่งเนาะ
ครึ่งปลายๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกล้านสาวเนาะสาวพลถีบเป็นมาจ่ายอืม
อันนี้ก็เป็นอันเงินอันนะ
อืม
ของอัน
ของไผบอกเพิ่นทีนะ
แม่อยู่ฝรั่งเศส
อืมแม่อยู่พังละฝรั่งเศสอืม
แล้วก็แม่ตู้ อยู่ฝรั่งเศสคือกันเนาะ
อืม
เพิ่นก็ได้ฝากมาให้สาวพรได้มาใช้หนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อที่ซอยสาวพรแล้วก็ให้แม่ใหญ่เขียวได้
อืม
เงินไปนำเนาะ
เพิ่นมีความเมตตาเนาะสาวพรกะแม่ใหญ่เขียวกะเอ่ยคำว่าขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาอุดอุดหนุนแม่ใหญ่เขียวเนาะกะแม่นสวยสาวพรกะแม่นเนาะอืมอืม
<laughs> แม่น อืม แม่นแล้วก็ สาวพรก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ใหญ่เขียวที่เพิ่นให้ติดให้เซ็นเนาะ
อืม ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อทานไปแล้วไหลคือมากกว่าเก่า
เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ให้เซ็นก็จักสิไปเอาอยู่ไสพี่น้อง
ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงบุญค้ำนำสู่อายุมั่นขวัญยืนสาธ
สาธุเนาะ
ุ อยากช่วยเหลือกันเนาะอันนะ
ก็ แม่น
หกพันบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาว
ข้อยก็โอ้ย
Pornthip เพิ่นก็ยังค้างแม่ใหญ่เขียวอยู่ยัง
หกพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ยังหกพันปลายได้พี่น้องผู้ขาว่าท่านได้เบิ่งได้ถ้าผู้ใดเมตตากรุณาอยากช่วยสาวพรก็
ยังอยู่ หกพันห้าร้อยสี่สิบห้าบาทยังค้างแม่ใหญ่เขียว
ก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แหละอยากกินอยากทานอยากช่วยสาวพรเนาะ
แม่แหละเพิ่นก็ให้ติดเนาะก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆถ้าเพิ่นบ่ให้ติดนี่ก็โอ้ยจักสิไปเอาอันนั้นอยู่ไสแหละ
อืม
อืม
แม่ใหญ่เขียวบ่ว่าหยังแม่ใหญ่เขียวลูกหลานน่ะติดเพราะว่ากับลูกกับหลานเนาะไผติดก็แม่นได้ให้ผู้คนว่าซะซะ
ก็เมตตาอยู่ แม่น แม่น
แกะกันพี่น้องเอ้ยยามใดยามมีจะมาให้ว่าซะซะ
โดย
ขอบใจหลายๆนะ
สะพรก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง
อืม
สิขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อให้อันสาวซุยเพิ่นเป็นมือกล้องให้เนาะ <laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณทั้งมือกล้องนำเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอื้อย
นางยังมีบุญวาสนายังมีผู้มาช่วยเขาอยู่
สำบายดีเด้อพี่น้อง
ขับพันขับค่าหน้าแบกกันยังได้มีผู้มาช่วยนางเอ้ยยังมีบุญอยู่โตก็ได้
โดย โดยก็เออสาธุยังว่าขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆยังว่าสะพรก็ได้
อืม อ่า
สิได้เมื่อแล้วอันนี้
ให้มีผู้มาช่วยอีกเด้ออีนางเอ้ย
โดยสาธุเนาะ
ให้มีผู้มาช่วยโตอีกนางเอ้ยยังหกพันปลายเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยยังหกพันห้าร้อย
อืม
สี่สิบห้าบาท
แม่นแม่น